MameJook Channel
เราจะมาที่ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยว เดี๋ยวตรงนี้เราไปเลี้ยวขวา ทางเลี้ยวอยู่ไหนเนาะ นี่นะเราจะมารับกุญแจ ห้องพักที่โซนนี้นะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ ศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อไป เอากุญแจห้องนะครับ มาที่นี่นะครับศูนย์บริการข้อมูลนักท่องเที่ยว เพื่อไปรับกุญแจห้องนะครับ นกเงือกด้วยมีช้างด้วย พอเรารับกุญแจมาเรียบร้อยนะพร้อมกับจ่ายค่ามัดจำกุญแจ200 บาทนะเดี๋ยวมาเอาคืนวันกลับ เราก็ขับรถกลับมานะครับ นี่โซนบ้านพักธนรัตน์นะครับเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาอีกที เรามาถึงโซนบ้านพักแล้ว ไปดูกันห้องพักเรา เรามาถึงบ้านพักอุทยานแล้วนะครับโซนธนรัตน์ของเราโซน407นะครับเลี้ยวซ้าย เป็นบ้านพักผู้ติดตามนะบ้านนายกมีบ้านรัฐมนตรีนะครับอันนี้เป็นชื่อเฉยๆนะไม่ใช่ว่าบ้านนายกจริงๆนี่นะครับ จุดที่เราจะพัก เลี้ยวเข้าไปจอดตรงตั้งบันไดสีเขียวเลย และแล้วเราก็มาถึงโซนบ้านพักแล้วนะครับ ด้านหน้าจะเป็นห้อง 407/1/2/3 นะครับ3ห้อง แล้วก็น่าจะมีห้องเจ้าหน้าที่ ส่วนของเรา 407/4 จะอยู่ด้านหลังนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องพักนะเป็นห้องที่แบบไม่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีห้องน้ำรวมอยู่ด้านนู้นนะครับห้องเรา ในห้องพักที่ 4 407/4 เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไม่แค่ง่ายจังเหมือนไม่ได้ล็อกเลย เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีเตียง มีน้ำ2ขวด มีทิชชู่นะครับ นี่มีเตียงหน้าต่าง นะครับ บรรยากาศ ป่านะครับ เตียงคู่เตียงเดี่ยวนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ เป็นห้องพัดลมนะครับ เป็นห้องพัดลมราคา 800 บาทนะครับ ห้องประมาณนี้ไม่มีทีวี ไม่มีตู้เย็นนะครับ ธรรมชาติ มีตู้เสื้อผ้าอยู่ ตู้เสื้อผ้าเบิ่มเลยนะ คุณผู้ชมนะ ตู้เสื้อผ้าเบิ่มเลย ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีพัดลมดูดอากาศนะครับ นี่ถือว่า ราคา 800 บาทนะครับ บนอุทยานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ สำหรับใครที่อยากมาพักที่บ้านพักอุทยานนะครับ จองบ้านพักได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องพักอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้อง 407/3 นะครับ จะเป็นห้องที่อยู่ ตรงมุมนี้พอดีนะครับ มุมที่ยื่นออกมาเป็นระเบียงพอดีนะครับ ตรงนี้ก็ชมวิวได้ นะครับ มาดูว่าข้างในห้องเป็นยังไงกันบ้าง ราคาเท่ากันนะครับ 800 บาท แต่ห้องนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอาคาร เปิดห้องเข้าไปเลย เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ มีผ้าห่ม1ผืน ผ้าเช็ดตัว2อันนะครับ ประมาณนี้มีโต๊ะวางของก็มีหน้าต่าง นะครับ มีที่ไว้ของ มีที่แขวนผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่งหน้ากระจกเนาะ น้ำเปล่า2ขวด แก้ว2ใบ ก็มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ตู้หนึ่ง แล้วก็หมดแล้วนะ ข้างหลังไม่มีต่อ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็คล้ายๆกันกับห้องทับ4 ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่างล้างมือ กระจกนะครับ ประมาณนี้ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ